กลางป่าลึกที่หมอกคลุ้งจนบดบังทัศนียภาพมีเสียงคำรามของสัตว์ร้ายแว่วมาแต่ไกล อากก เสียงกรีดร้องของหญิงสาวดังสะท้อนก้องไปทั่วราวป่าก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบงัน ณ หมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบ นางจำปี เป็นหญิงงามผู้เป็นที่รักของผู้คนในหมู่บ้านนางเป็นลูกสาวของผู้ใหญ่บ้าน และมีคู่หมั้นชื่อขุนภพนายพรานหนุ่มผู้กล้าหาญและเปี่ยมด้วยคุณธรรม วันหนึ่งนางจำปีออกไปเก็บดอกไม้ป่าตามปกติแต่เธอกลับหายไปทั้งคืน จนกระทั่งรุ่งเช้า เธอกลับมาในสภาพที่ผิดแปลกไปจากเดิมร่างกายของเธอซีดเซียวแววตาดูลึกลับว่างเปล่า แม้ริมฝีปากจะยิ้มแต่มันเป็นรอยยิ้มที่ชวนให้ขนลุก จำปี เจ้าเป็นอะไรไป ขุนภพถาม ด้วยความเป็นห่วงแต่หญิงสาวกลับเพียงหัวเราะเบาๆและก้าวเดินจากไป คืนวันต่อมาฝูงสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมศพของวัว และแพะถูกฉีกกระชากเป็นชิ้นๆ ทุกคนเริ่มหวาดกลัวว่ามีอสูรร้ายซ่อนตัวอยู่ในป่าข้างหมู่บ้าน ไม่นานนักเด็กเลี้ยงวัวคนหนึ่งก็หายตัวไปหลังจากออกไปหาของเล่นใกล้ชายป่าสิ่งที่พบมีเพียงรอยเลือดลากยาว ไปจนสุดสายตาและรอยเท้าเสือขนาดใหญ่นำไปสู่บ้านของนางจำปี ชาวบ้านเริ่มกระซิบกระซาบกันว่านางจำปีอาจจะไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป ขุนภพแอบติดตามนางจำปีไปในคืนหนึ่ง และภาพที่เขาเห็นก็ทำให้หัวใจแทบแตกสลาย ใต้แสงจันทร์ นางจำปียืนนิ่งกลางลานกว้างร่างกายของเธอเริ่มสั่นไหวอย่างผิดปกติผิวขาวนวลแปรเปลี่ยนเป็นสีดำคล้ำขาทั้งสองงอกยาวกลายเป็นอุ้งเท้าสัตว์เธอเงยหน้าขึ้นสายตาทอประกายสีเหลืองสว่างดั่งสัตว์ร้ายก่อนที่ร่างทั้งร่างจะเปลี่ยนเป็นเสือสมิง ไม่ไม่นะจำปีขุนภพอุทานออกมาด้วยความตกใจ เสือสมิงหันขวับมาทางเขาก่อนที่จะกระโจนเข้าใส่ด้วยความเร็วราวสายฟ้าขุนภพพยายามต่อสู้สายตาของเขาจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของเสือหัวใจเขาปวดร้าว นั่นคือนางจำปีหญิงที่เขารักแต่ตอนนี้เธอกลายเป็นปีศาจไปเสียแล้ว ด้วยความเจ็บปวดขุนภพหนีไปแจ้งชาวบ้านผู้เฒ่าผู้แก่แห่งหมู่บ้านยืนยันว่าวิญญาณของเสือสมิงได้เข้าสิงร่างของนางจำปีอย่างสมบูรณ์แล้วไม่มีทางใดจะช่วยเธอได้นอกจากฆ่าเธอ ชาวบ้านรวมตัวกันพร้อมกับคบไฟและอาวุธขุนภพเป็นคนนำหน้าทั้งน้ำตาเปื้อนหน้าเขาไม่หยุดแต่เขารู้ว่า ถ้าไม่ทำหมู่บ้านนี้จะต้องพบจุดจบ เมื่อถึงเวลากลางคืนนางจำปีในร่างเสือสมิงออกอาละวาดอีกครั้งเธอคำรามก้องกรงเล็บเปื้อนเลือดของเหยื่อที่เธอสังหารชาวบ้านพากันร้องไห้พวกเขาไม่อยากเชื่อว่าหญิงสาวที่เคยใจดีและอ่อนโยนจะกลายเป็นอสูรไปได้ ขุนภพเล็งธนูไปที่ร่างของเธอมือของเขาสั่นข้าขอโทษจำปี ลูกธนูพุ่งออกไปปักเข้ากลางอกของเสือสมิงพอดีร่างนั้นทรุดลงก่อนจะคืนร่างเป็นหญิงสาวที่เขารักนางจำปีส่งเสียงครางเบาๆมองหน้าขุนภพทั้งน้ำตา ภพ ข้าหนาวเหลือเกินเสียงของเธอแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน ขุนภพรีบวิ่งเข้าไปโอบกอดร่างอันเย็นเยียบของนางจำปีข้าไม่อยากทำแบบนี้ข้าขอโทษ หญิงสาวยิ้มอ่อนๆน้ำตาไหลรินข้าเข้าใจ อย่างน้อยข้าก็ได้กลับมาเป็นข้าก่อนจะจากไป ขอบคุณนะภพพูดจบร่างของนางจำปีก็ค่อยๆหายใจเฮือกสุดท้ายก่อนที่เธอจะจากโลกนี้ไปตลอดกาล ขุนภพไม่อาจให้อภัยตัวเองได้เขาหายตัวไปในป่าในคืนต่อมาไม่มีใครพบเขาอีกเลย บางคนว่าขุนภพฆ่าตัวตายเพราะทนความสูญเสียไม่ไหวบางคนว่าเขากลายเป็นนักพรานร่อนเร่ที่ออกไล่ล่าเสือสมิงไปทั่วเพื่อแก้แค้นให้คนรัก ส่วนศพของนางจำปีชาวบ้านฝังเธอไว้ใต้ต้นจำปีที่เธอเคยชอบมานั่งเล่นและตั้งศาลไว้เพื่อรำลึกถึงเธอ แต่ในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงหากเงี่ยหูฟังให้ดีบางคนบอกว่าได้ยินเสียงกระซิบของหญิงสาวที่ร่ำร้องหาขุนภพอยู่แผ่วเบาในสายลม